สวัสดีครับ เทคนิคการใช้งานซอฟต์แวร์ Twinmotion นะครับ วิดีโอนี้จะเป็นในเรื่องของการใส่ Material Water นะครับ หรือการใส่ Material น้ำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงนะครับ แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยนะครับ การที่จะเปิดตัว Water นะครับ มันจะมีในส่วนของการตั้งค่าให้ด้วยนะ ไปที่คำว่า Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Weather นะครับ Setting Weather แล้วก็ Effect นะครับ ตรงนี้จะมีคำว่า Ocean ลองคลิกเข้าไปนะครับ จะมีคำว่า Enable เราสามารถเปิดได้เลยนะครับ ตั้งค่าระดับความสูงของน้ำนะครับ แบบนี้ สังเกตว่าเราจะได้ตัว Water ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าตัว Water ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของน้ำได้นะครับ มี 7 รูปแบบนะครับ มีในส่วนของตัว River นะครับ Ocean นะครับ ทะเลนะครับ เราก็เลือกใช้งานได้นะครับ มีข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ ข้อดีคือมันใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เหมาะกับงานนะครับที่เรามีโครงการที่อยู่ริมทะเลนะครับ หรือทำพวกเขื่อนอะไรเงี้ยสามารถใช้ตรงนี้ได้นะครับ แต่ในกรณีที่เราทำแค่สระว่ายน้ำหรือเป็นบ่อน้ำเล็กๆนะครับ ตรงเนี้ย จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ นี่คือข้อเสียของเขานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีรูปแบบให้เลือกน้อยนะครับ ปรับเปลี่ยนสีของตัวแม่น้ำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับ อันนี้ผมลองปิดนะครับ ปิดไป แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ คือเรื่องของการใส่ Material นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้วางตัวเพนพื้นลงไปก่อนนะครับ ไปที่ Object นะครับ แล้วก็ไปที่ Primitive นะ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งพื้นฐานให้เราใช้งานนะครับ ผมเลือกเป็น แป้น 1,000 นะครับ แบบนี้ 1,000 เมตร หรือใช้ 100 ก็ได้นะครับ ตามขนาดโปรเจกต์ของเรานะ แล้วก็วางลงไปได้เลยนะครับ จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ กดตัว T ดูสถานะ Material นะครับ ดูไปที่ตัวพื้นสีขาวได้เลยนะครับ เสร็จแล้วไปที่ Library ครับ Material แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะมีคำว่า Water นะครับ Water เป็น Material น้ำนั่นเองนะครับ คลิกเลือกเข้าไปครับ จะมีน้ำนะครับ มีทั้งหมด 8 Material เลยนะครับ เราเลือกสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หรือเลือกรูปแบบที่เราต้องการนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย วิธีใช้งานนะ หลายๆคนจะนำนะครับ คลิกซ้ายนะครับ drag and drop แล้วมาวางตรงนี้ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีการแยก Material ชัดเจนแล้วนะครับ ให้เราคลิกซ้ายค้างไว้ครับ แล้วก็นำมาวางแทนที่ Material ที่เป็นสีขาวที่อยู่ Setting ด้านล่างแบบนี้นะครับ 1เลยคือมันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ 2 มันจะแทนที่ Material นั้นให้นะครับ เวลาเราแก้ไข Material ก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ลด ในส่วนของตัวขนาดไฟล์ลงได้ด้วยนะครับ พูดถึงลดขนาดไฟล์นะครับ ถ้าเราใช้ในส่วนของตัว Ocean ที่เราเปิดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะค่อนข้างหนักกินทรัพยากรเครื่องนะครับ แต่ถ้าเราใช้ Water ที่เป็น Material ตรงนี้จะลดได้ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการใช้งานเนาะ ทีนี้มาดูการตั้งค่าของตัว Material กันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยแน่นอนว่ามี Color นะครับ มี Color แน่นอน มีการปรับเปลี่ยนสี ตัวแม่น้ำนะครับ อยากจะได้สีอะไรก็สามารถปรับเปลี่ยนสี ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ แบบนี้ ครับ ก็เลือกปรับเปลี่ยนได้นะครับ เสร็จประมาณนี้นะครับ แล้วก็ water depth นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ ระดับของน้ำนะครับ ว่ากี่เมตรเนี่ยครับ เราก็สามารถปรับได้ จะเป็นความโปร่งใสความทึบของตัว material นั่นเองนะครับ อยู่ที่เราจะปรับและตั้งค่าเนาะ แล้วก็มี setting อื่นๆอีกนะครับ ติ๊กเข้าไปที่คำสั่ง more นะ ก็จะปรับเพิ่มเติมได้อีกนะครับ อันนี้ก็ปรับในส่วนของสีนะครับ สี แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ตรงนี้ปกตินะครับ แล้วก็มีเรื่องของ wave นะครับ wave ก็คือคลื่นของตัวแม่น้ำ ถ้าไม่เปิดเลยจะเป็นแม่น้ำนิ่งๆแบบนี้ เหมือนเราใส่ material กระจกลงไปนะครับ แต่ถ้าเรามีการปรับสัก 1% นะครับ นี่ แม่น้ำจะมีการกระเพื่อมนะครับ ลองคลิกเข้าไปที่คำสั่ง more ของ wave นะครับ เขาก็จะมีในส่วนของตัวทิศทางแล้วก็สเกลนะครับ แล้วก็ความเร็ว ของคลื่นนะครับ แล้วก็อ้างอิงจากแรงลมไหมนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับทิศทางได้เลยนะตามที่เราต้องการนะครับ ขออนุญาตปรับสี เพิ่มนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้เห็นชัดเจนขึ้นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถติ๊กเลือกตาม season ได้ด้วยนะครับ season คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมลองปิดก่อนนะ ถ้าเราปิดเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วผมปรับฤดูกาลใหม่นะครับ จากฤดูร้อนแบบนี้ปรับเป็นฤดูหนาวครับ สังเกตว่าต้นไม้นะครับของผมจะเป็นฤดูหนาวหมดเลยนะครับ ยกเว้น material ที่เป็นน้ำนะครับ ทีนี้ผมบอกว่าติ๊กคำว่า season นะครับ ติ๊กคำว่า season ปุ๊บ material น้ำจะกลายเป็นน้ำแข็งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการใช้งานนะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในส่วนของตัว Material Water นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ